วันนี้เรามาคุยถึงเรื่องปัญหาของภาคอสังหาริมทรัพย์และภาคการเงินของเวียดนามนะคะ จากข่าวบลูมเบิร์กเมื่อสิ้นเดือนกุมภาที่ผ่านมาสร้างความตกอกตกใจให้กับนักลงทุนเป็นอย่างมากนะคะ ที่บอกว่ามีบริษัทมากกว่า ห้าสิบ บริษัทในเวียดนาม มีการเลื่อนชำระของการจ่ายเงินของตราสารหนี้ที่ออกไปนะคะ ดังนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาฟังจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ คุณกมลยศสุขุมสุวรรณนะคะ จากบลจ. Asset Plus นะคะ เพื่อมาฟังความคิดเห็นของผู้จัดการกองทุนต่อสถานการณ์นี้นะคะ เราจะมาดูว่าวิกฤตตรงนี้เนี่ยจะลามไปเป็นวิกฤตใหญ่ของเวียดนามหรือเปล่านะคะ แล้วสถานการณ์ตรงนี้น่าเป็นห่วงขนาดไหนค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากทาง Asset Plus ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกมลยศ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ลีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้เกียรติกับทาง Wealth Republic ในครั้งนี้ค่ะ ทาง Asset Plus ก็ถือว่าเป็นผู้จัดการกองทุนที่อยู่ในตลาดเวียดนามมานานแล้วนะคะ ห้าปีหรือเปล่าคะ
ครับผม
เกิน ห้า ปีไหมคะ
อ่าใช่ประมาณเกือบหกปีแล้วครับ
โอ้โห ถือว่ามีประสบการณ์ เอ่อ การลงทุนตรงในเวียดนามเป็นบริษัทแรกๆเลยนะคะ ที่ เอ่อ ออกกองทุนเวียดนามมาขายให้กับนักลงทุนชาวไทยนะคะ ดังนั้นวันนี้ไม่คุยไม่ได้แล้วนะคะ เรื่องนี้สำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นในภาคอสังหาริมทรัพย์ แล้วอาจจะลามไปถึงวิกฤตของสถาบันการเงินตรงนี้เนี่ย สาเหตุที่มาที่ไปมันเป็นยังไงบ้างคะ
ครับโอเคเอ่อจริงๆต้องเอ่อเรียน เล่าย้อนกลับไปสักประมาณห้าปีที่แล้วนะครับพี่ก็คือว่าเอ่อตอนนั้นเนี่ยเอ่อสถานการณ์ของตลาดอสังหาริมทรัพย์ในเวียดนามเนี่ยโตค่อนข้างร้อนแรงนะครับเอ่อธนาคารกลางของเวียดนามเนี่ยก็ก็เลยเกิด concern ขึ้นมาก็เลยให้ทางแบงก์ เอ่อที่ปล่อยกู้ให้กับลูกค้าเนี่ยแล้วก็ปล่อยกู้ให้กับทางผู้ประกอบการอสังหาเนี่ยเพิ่มตัวเขาเรียกว่า risk factor ที่เป็นอยู่ใน credit model เนี่ยของแบงก์ให้ให้เพิ่มให้มันสูงขึ้นนะครับทีนี้พอเป็นอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยแบงก์ก็ปล่อยกู้ให้กับ พวกผู้ประกอบการเนี่ยยากขึ้น นะครับพอปล่อยกู้ยากขึ้นเนี่ยนั่นหมายถึงว่า
ค่ะ
ก็จะมี good company bad company ที่ที่ที่จะได้รับสินเชื่อแล้วก็ไม่ได้รับสินเชื่อนะครับคนคนส่วนใหญ่ก็เลย บริษัทส่วนใหญ่ก็เลยหันหน้าที่จะว่าเข้าไปสู่ตลาดตราสารหนี้หรือการออกหุ้นกู้นั่นเอง
ออกกันเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับซึ่ง
ซึ่งซึ่งการออกเองแบบนั้นเนี่ยมีทั้งเท่าที่ทราบจากข่าวมามีทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมายด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อโอเคคือจริงๆแล้วช่องทางเนี่ยจริงๆถูกกฎหมายหมดแหละครับแต่ว่าหมายถึงว่าเวลาคุณเขียนจุดประสงค์ของการออกหุ้นกู้เนี้ยเพื่อเอาไปทำอะไร นะครับแต่ว่า ออกมาแล้วเนี่ยเอาไปทำผิดวัตถุประสงค์มากกว่า
อ๋อ ผิดวัตถุประสงค์ของการใช้เงิน
มันก็เลยเขาก็เลยใช้คำว่ามันผิดกฎหมายใช่แต่จริงๆออกมาอยู่ในช่องทางที่ที่ถูกปกตินะครับแต่ว่าต้องเรียนอย่างนี้ว่า ในช่วง สาม สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นหุ้นกู้ของเวียดนามเนี่ยเป็นตลาดที่แบบ เพิ่งเกิดขึ้นเลยสดใหม่มากนะครับ credit rating เขาก็ยังไม่มีนะครับ
ค่ะ
เวลาออกหุ้นกู้ออกมาขายบางทีเนี่ย ตัว fact sheet ตัว prospectus บางทีก็ยังมาไม่ทันก็ขายกันแล้วขายจบไปแล้ว prospectus เพิ่งตามมาอะไรอย่างเงี้ยคือตลาดเขาใหม่มากๆนะครับแล้วก็นักลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่ก็ รู้บ้างไม่รู้บ้างแล้วก็ก็เข้าไปซื้อนะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ก็ถือว่าเป็นเป็นตลาดที่ โตขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปีนะครับในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมานะครับ
แสดงว่า
ความใหญ่
แสดงว่านักลงทุนก็มองหาผลตอบแทนดี ๆ แบบนี้เหมือนกัน ทั้ง ๆ ที่ เอ่อ จริง ๆ ดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยสูงถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ เก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ทำไมนักลงทุนเลือกที่จะเอาไปไว้ที่ตราสารหนี้คะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมานะครับต้องเรียนอย่างนี้มันมันยังไม่ใช่ช่วง ที่ที่ยังไม่ช่วงที่มีมีโควิดนะครับจริงๆดอกเนี่ยก็อยู่แถวๆสักประมาณราวๆ หกเปอร์เซ็นต์ ไอ้ตัวดอกเบี้ยนโยบายนะครับแต่ว่าหุ้นกู้เนี่ยที่ออกมาเนี่ยก็อาจจะมาขายราวๆสักประมาณ
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บ้างนะครับก็ขึ้นอยู่กับเขาเรียกไง สถานะของบริษัทนั้นๆถ้าเป็นบริษัทใหญ่หน่อยก็เหมือนบ้านเราเรตติ้งดีก็อาจจะขายได้เหนือกว่าไอ้ Fixed Deposit นิดหน่อยก็อาจจะอยู่สักประมาณสิบนะครับเพราะว่าขายสามปีอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเหมือนคล้ายๆว่าเวลาที่คน สามารถนักลงทุนสามารถล็อก ตัว return ของของหุ้นกู้เนี่ยได้ไปอีกสามปีข้างหน้าเนี่ยเขาก็รู้สึกอาจจะรู้สึก secure เพราะว่าบางทีตัวดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยมันก็ปรับตามดอกเบี้ยนโยบายของของตัวธนาคารกลางทุกปีเขาก็อาจจะคิดว่า เป็นไปได้ว่าตอนวันนี้ฝากเก้าวันวันรุ่งขึ้นอาจจะกลายเป็นเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นการล็อกเป็นการ diversify ในในการลงทุนของนักลงทุนที่นู่น นะครับ
ค่ะ ก็ดอกเบี้ยสูงขนาดนี้ก็เลย ทำให้มีการออกตราสารค่อนข้างเยอะ แล้วก็เลยเป็นที่มาของปัญหาที่พอถึงจุดหนึ่งแล้ว เอ่อ ในช่วงปลายเดือน กุมภาที่ผ่านมาก็เลยมีข่าวออกว่า ไม่สามารถที่จะชำระหนี้กันได้ ไม่สามารถที่ชำระดอกเบี้ยกันได้ ใช่ไหมคะ
ครับ
เอ่อ ทีนี้ปัญหาตรงนี้เนี่ยมันจะบานปลายไปถึงระดับไหนคะ แล้วทางรัฐบาลเนี่ยเข้ามาจัดการอะไรบ้างคะ?
ครับคือต้องแบ่งเป็นอย่างนี้ว่าจริงๆหุ้นกู้ที่ที่ที่ออกมาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย กลุ่มที่มีปัญหาจริงๆจะมีเฉพาะอสังหาริมทรัพย์นะครับซึ่งถ้าดูจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นกู้ที่ ไอ พี โอ ออกมาใหม่เนี่ย ก็จะประมาณสัก สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเป็นอสังหานะครับไม่ใช่ไม่ใช่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นอสังหาแล้วก็ ความยาวของหุ้นกู้เนี่ยอยู่ประมาณสักสามปี ซึ่ง ไอ้ล็อตเนี้ยเนี่ยที่กำลังจะครบกำหนดในช่วงประมาณไตรมาสสองไตรมาสที่สามของปีนี้เนี่ยเป็นล็อตที่ใหญ่นะครับเพราะว่าออกเมื่อเมื่อสามปีที่แล้ว ประกอบกับไอ้ช่วงที่เขา ได้ได้รับสินเชื่อจากแบงก์ยากเนี่ยเขาก็มาตลาดตลาดตราสารหนี้นะครับพอมาเป็นช่วงนี้เนี่ยก็ก็ก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับจริงๆปัญหาผมต้องย้อนกลับไปอีกนิดนึงว่าจริงๆปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย อาจจะเกิดขึ้นจากตัวของรัฐบาล ก่อนเริ่มต้นนะครับเพราะว่า รัฐบาลเนี่ย ในช่วงปีที่แล้วที่จำได้เลยว่าไปตามจับพวกคอร์รัปชันในกลุ่มอสังหาในกลุ่มแบงค์นะครับสิ่งที่รัฐบาลเขาทำก็คือว่าออกกฎหมายตัว ดี คี หกสิบห้า นะครับมันคล้ายๆกับพรบในการเขียนว่าบัญญัติในการออกตราสารหนี้เนี่ยมันมันเป็นยังไงนะครับสิ่งที่เขาทำก็คือทำให้ออกยากขึ้นนะครับ ต้อง classify ความเป็น professional ของนักลงทุนนะครับ ตัวของบอนด์เนี่ยต้องมี credit rating นะครับแล้วก็มีการทำ เค วาย ซี ที่เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับทำให้ มันเหมือนคล้ายๆเป็นการปิดประตูสภาพคล่องของบริษัทอสังหาโดยทันทีนะครับพอตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็เราก็จะเริ่มได้ยินแล้วว่า บริษัทอสังหาเนี่ยเริ่มมีปัญหา นะครับสิ่งที่ตอนนี้รัฐบาลเขาแก้เกมก็คือว่ารู้แล้วแหละว่าไอ้ตอนนั้นที่ไม่ออกไอ้หกไอ้ ดี กี หกสิบห้าเนี่ยมันมันทำแล้วมัน เร็วไปหน่อยแล้วยังไม่ได้ดูจากสาเหตุที่มันเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่ทำตอนนี้ก็คือว่าเขาออกตัว ดี กี ใหม่เรียกว่า ดี กี ศูนย์แปด เป็นเวอร์ชั่น แก้ไขปรับปรุงของ ดี กี หกสิบห้า นะครับสาระสำคัญมีอยู่สามอย่างนะครับที่ที่เป็นสาระสำคัญที่ต้องต้องจำนะคือข้อหนึ่งเนี่ย เขา อนุญาตให้ผู้ออกหุ้นกู้เนี่ย เจรจาต่อรองในการ ยืดระยะเวลาการชำระดอกเบี้ยและเงินต้นเนี่ยออกไปสองปีนะครับโดยที่คุณก็ไปต่อรองดอกเบี้ยที่จะจ่ายเพิ่มเองนะครับ อันดับที่สองเนี่ยก็คือ มีโอกาสที่จะเอาไอ้ตัวหุ้นกู้ตัวนี้ไปแลกเปลี่ยนเป็น asset ใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นที่ดินไม่ว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์หรือว่าเป็นสัดส่วนของ asset ใดๆนะครับอันที่สามก็คือยืดไปแล้วระยะเวลาการ classify ตัวความเป็น professional ของนักลงทุนเนี่ยออกไปอีกหนึ่งปีนั่นหมายถึงทุกอย่างมันก็จะ กลับไปเป็นเหมือนเดิมก่อนที่เขาจะออกไอ้ตัว ดี กี หกสิบห้า นะครับซึ่งตัวเนี้ย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันประกาศเป็นกฎหมายแล้วแต่ว่ายังไม่จบเพราะว่ามันมีกฎหมายลูกที่ต้องมาประกาศอีกประมาณสักสองเดือนข้างหน้าซึ่งก็เป็นไทม์ไลน์ ในช่วงที่หุ้นกู้มหาศาลของตราสารหนี้ที่เป็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยกำลังจะครบกำหนดไถ่ถอนครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็เหมือน เอ่อ พอรัฐบาลออกมาตรการอะไรเหล่านี้ดูเหมือนตลาดก็จะตอบรับเลยนะคะ เพราะว่าถ้าดูจากทาง Set Index ไม่ Set พูดว่า Set Index อยู่แล้วพูดผิด ทางของ วี เอ็น Index เนี่ยก็ดูจะคลี่คลายลงนะคะ ถ้าเราดูล่าสุดนี่ก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบสาม แล้วก็ใน เอ่อ อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ดูเหมือนราคาของกองทุนเวียดนาม ใน หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ติดลบน้อยลงนะคะ แล้วก็ในหนึ่งวันที่ผ่านมาก็มีตัวเลขที่เป็นบวกขึ้นมานะคะ ในหลายๆกองทุน แสดงว่า ตอนนี้ตลาดนี่หายตกอกตกใจไปแล้วใช่ไหมคะ กับข่าวนี้ค่ะ หรือว่ายังมีอะไรรออยู่หรือเปล่าในเรื่องของวิกฤตตรงนี้คะ
ครับ คือสิ่งที่ต้องจับตาดูก็คือว่า ในช่วงไตรมาสที่สองถึงไตรมาสที่สามเนี่ย อย่างที่ผมเรียนจะมีเป็นช่วงไทม์ไลน์ที่หุ้นกู้เนี่ยจะครบกำหนดไถ่ถอนนะครับ นักลงทุนต้องจับตาดูเรื่องของ ดี จี ศูนย์แปด เนี่ยว่า ในเชิงของกฎหมายลูกไอ้ circular ที่ลงมาเป็นรายละเอียดเนี่ยเขาจะ ประกาศเป็นกฎหมายได้เมื่อไหร่ ซึ่งจริงๆเขาต้องทำประมาณช่วงไตรมาสสองนะครับ ซึ่งถ้าอันนั้นประกาศเสร็จปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ต้องมาดูอันดับสองก็คือว่าบริษัทใหญ่ๆที่มี กำหนด ชำระไถ่ถอนในช่วงไตรมาสสองเนี่ยพร้อมที่จะนำเงินต้นมาจ่ายคืนนำดอกเบี้ยมาจ่ายคืน ผู้ถือหุ้นกู้หรือเปล่านะครับอันนี้จะเป็นเหตุการณ์สำคัญที่จะเกิดขึ้นในช่วงไตรมาสที่สองไตรมาสสามซึ่งถ้า ประกาศกฎหมายแล้วแล้ว ผู้ที่เป็นคนออกหุ้นกู้เนี่ยสามารถนำเงินมาจ่ายได้แล้วก็ไม่มีใครเกิดการ เลื่อน เลื่อนไถ่ถอนในการหุ้นกู้นี้ออกไปนะครับผมก็คิดว่าบรรยากาศการลงทุนในเวียดนามเนี่ยจะกลับมาคึกคัก อีกครั้งแน่นอนเพราะว่า ตั้งแต่ในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่คนกังวลก็คือเหตุการณ์นี้นะครับเพราะว่าทุกคนรู้มาตั้งนานแล้วแหละว่าหุ้นกู้เนี่ยมันจะเริ่มครบกำหนดไถ่ถอนแล้วนะแล้วก็เริ่มมี รายชื่อห้าสิบสี่รายชื่อของคนที่บอกว่า ฉันขอเลื่อนออกไปเนี่ยมันทำให้คนตกอกตกใจนะครับแต่การที่ รัฐบาลไม่นิ่งไม่นิ่งนอนใจเนี่ยก็ก็ทำให้ทุกอย่างมันกลับมาสถานการณ์ก็กลับมาดีขึ้นนะครับ
ค่ะ เท่ากับว่าตอนนี้นักลงทุนก็ต้องรอในเรื่องของกฎหมาย แล้วก็ในเรื่องนโยบายของการจ่ายของบริษัทต่างๆเหล่านี้ว่าถึงเวลาเนี่ยมีเงินมาจ่ายหรือเปล่านะคะ บรรยากาศก็คงยังอึมครึมอยู่นะคะ ใช่ไหมคะ ถ้าเอ่อนับตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งจนถึงไตรมาสสองนะคะ
ใช่ครับ
ดังนั้นถ้านักลงทุนจะลงทุนเนี่ย ถ้าเราตัดในเรื่องของประเด็นในเรื่องนี้อยู่เนี่ย เอ่อ ปัจจัยบวกปัจจัยลบของเวียดนามยังมีอะไรที่น่าสนใจ นอก นอกจากความกังวลในเรื่องนี้ไหมคะ ถ้าเราจะตัดความกังวลในเรื่องนี้ถ้ามันพ้นไปได้ในช่วงไตรมาสสองค่ะ
ครับจริงๆปัจจัยบวกปัจจัยลบผมว่า จริงๆเวียดนามก็ยังเสน่ห์เหมือนเดิมนะครับ เรื่องของการบริโภคภายในประเทศนะครับ จี ดี พี เนี่ยยังโตได้ในเลนจ์ประมาณสักห้ากลางๆถึงหกนะครับจะไม่ได้ร้อนแรงเหมือนปีที่แล้วที่ประมาณสักแปดปีนี้เนี่ยเรื่องการส่งออกเนี่ยมันมันซอฟต์ลงตามแนวโน้มของเศรษฐกิจโลกที่มันดูจะถดถอยนะครับการส่งออกเขาติดลบมาสามเดือนติดละก็ก็ก็ดูซอฟต์ลงแต่จริงๆก็ยังอยู่ในช่วงที่มันเป็น high growth อยู่ สิ่งที่ยังยังยังดีอยู่ก็คือเรื่องของการบริโภคภายในประเทศนะครับแล้วก็อีกอีกประเด็นนึงก็คือการที่ปีนี้เขาจะเร่งการลงทุนในภาค infrastructure พวก mega project ต่างๆเนี่ยเขาก็อยากจะดันดันให้มันเสร็จเพราะว่ามันมันมันช้ามามาหลายหลายรัฐบาลแล้วนะครับ ส่วนปัจจัยลบเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของ data dependent เรื่องที่ตาม ตัวเลขเศรษฐกิจนะครับที่ที่ต้องติดตามก็จะมีเรื่องของตัวเลขส่งออกนะครับแล้วก็ถ้า เฟดเนี่ย ยังขึ้นดอกเบี้ยอย่าง ไม่หยุดเนี่ยซึ่งตอนแรกเนี่ยเราเราคิดกันไว้ช่วงต้นปีว่าเฟด terminal rate น่าจะจบแถวๆสักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันมีคนคุยไปถึงประมาณ ห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ละนะครับเราก็คิดว่าการที่มันขยายเพิ่มอย่างเงี้ยก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับก็เป็นไปได้ว่าเวียดนามธนาคารกลางอาจจะมีการปรับอีกสักประมาณหนึ่งครั้งอีกสักประมาณหนึ่งครั้งไม่ไม่น่าเกินนี้นะครับซึ่งก็อาจจะไปอยู่ในช่วงประมาณสักกลางกลางปีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเฟดเนี่ยมีมี stand ที่ไม่ไม่ได้แข็งก้าวมากขึ้น terminal rate อยู่แถวๆประมาณ ห้าถึงห้าจุดห้า เนี่ยผมว่าก็ก็มีโอกาสที่ตัวธนาคารกลางก็ไม่จำเป็นต้องปรับดอกเบี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งปัจจัยที่ที่ต้องมาติดตามเพราะว่าถ้าการปรับดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยแน่นอนครับมันส่งผลต่อกระทบต่อหุ้นที่ที่พึ่งพาเรื่องของมีการ funding cost ที่มันสูงขึ้นนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็หลาย ๆ ประเทศก็ถูกผลกระทบในเรื่องของการที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยเร็วและแรง อาจจะต่อเนื่องมาถึงปีนี้นะคะ ถ้า Terminal Rate ไปถึง ห้าจุดเจ็ดห้า นี่ก็เวียดนามก็หนาวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นประเทศที่ดอกเบี้ยสูงมากเลยนะคะ
อืม
เอ่อในส่วนของกองทุนเองเนี่ย
ใช่
เอ่อ จากที่มีปัจจัยต่างๆที่มากระทบในช่วงนี้นะคะ ทางกองทุนได้ปรับเปลี่ยนพอร์ตอะไรเพื่อ ให้มันสอดคล้องกับเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นหรือเปล่าคะ
ครับ เอ่อเราปรับไปค่อนข้างเยอะนะฮะตั้งแต่ช่วงต้นปีเนี่ยโดยที่เอ่อ sector สำคัญสำคัญสอง sector ที่เราปรับก็คือว่าจะเป็น sector ธนาคารนะครับแล้วก็ sector อสังหาริมทรัพย์นะครับ sector ธนาคารเนี่ยเอ่อแน่นอนครับว่าตอนนี้เนี่ยเราภาพรวมโดยตัวทั้ง sector เนี่ยเรายัง overweight อยู่นะครับ แต่ว่าเราจะมีการทำ selection เนี่ยที่ค่อนข้าง ชัดเจนมากขึ้นก็คือว่า กลุ่มธนาคารกลุ่มบริษัทที่มี exposure อยู่ในภาคอสังหาเยอะๆเนี่ย เราก็หลีกเลี่ยงเราพยายามจะ เปลี่ยนตัวไปลงทุนในกลุ่มที่ไม่มีภาคอสังหาที่ปล่อยกู้เยอะๆนะครับแล้วก็ บริษัทไหนธนาคารไหนที่มีถือ corporate bond หรือว่าหุ้นกู้เนี่ยของ issuer ที่ออกมาเนี่ยเยอะๆเนี่ยเราก็พยายามจะหลีกเลี่ยงนะครับซึ่งมันก็จะไปจบที่ว่าเราจะไปถือพวกหุ้นกลุ่มธนาคารขนาดใหญ่ที่เป็น รัฐวิสาหกิจเป็น รัฐบาลถือหุ้นนะครับ ส่วนกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ นะครับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเรา underweight sector เนี้ยมาสักระยะใหญ่ๆแล้วนะครับแต่ว่า ใน process เนี่ย underweight อย่างเดียวมันก็ไม่พอครับเราก็ต้องมีการเลือกบริษัทที่ หนึ่งเนี่ยต้องมี บริษัทต้องมีสถานะเป็น net cash company นะครับ net cash company ก็คือว่าไม่ได้กู้เยอะแล้วก็แทบจะไม่มีกู้เลยก็ได้ว่าเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับอันดับสองก็คือว่าไม่ได้พึ่งพาการออกหุ้นกู้เพื่อ มาขยายกิจการ นะครับอันดับสามก็คือว่าคุณต้องมี ที่ดินเนี่ยเหลือรอพัฒนา นะครับซึ่งถ้ามีสามอย่างนี้แน่นอนว่าคุณรอดตัวจากวิกฤตครั้งนี้แน่นอนนะครับซึ่งเราก็ปรับพอร์ตเนี่ยไปถือในกลุ่มบริษัทอสังหาพวกนี้ นะครับซึ่งใครที่มีหนี้เยอะๆเนี่ยเราก็ก็ไม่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 ลงทุนนะครับ
ค่ะ ก็แสดงว่าเราก็หลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่อาจจะทำให้กองทุนเจอกับความไม่แน่นอนในเรื่องความเสี่ยงในเรื่องเหล่านี้ให้กับนักลงทุนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็
ครับผม
sector ไหนที่เราเน้นบ้างไหมคะ ค่ะ เพราะว่าจริงๆถ้าเราดูจาก sector หลักตามดัชนีเนี่ยก็แน่นอนหลีก หลีกเลี่ยงไม่พ้นที่จะต้องลงภาคการเงินกับทางอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมคะ ทีนี้ในแง่ของพอร์ตของ Asset Plus เนี่ยเข้าใจว่ามีการลงทุนตรงค่อนข้างเยอะพอสมควรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้ว เอ่อ sector หลักที่เราเข้าไปลงทุนเนี่ยเน้น sector ไหนคะ
ครับเอ่อ sector หลักเนี่ยก็ยังเป็นกลุ่มของเอ่อธนาคารพาณิชย์นะครับแล้วก็ในส่วนของกลุ่มที่เป็นเอ่อกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วก็พวกค้าปลีกนะครับเอ่อต้องเรียนอย่างนี้ว่ากลุ่มธนาคารของเวียดนามณปัจจุบันเนี่ยเอ่อมูลค่าค่อนข้างถูกเมื่อเมื่อเทียบกับในอดีตนะครับเพราะว่าปรับตัวลงมาเนี่ยก็รุนแรงจากสถานการณ์ในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ว่าอย่างที่ที่เรียนต้องแยกเป็น good bank bad bank นะครับกลุ่มแบงก์ที่ดีเนี่ยก็ยังขยายตัวอย่างต่อเนื่องทำธุรกิจอย่าง อย่าง relax มากมากกว่าปกตินะครับในในขณะที่สินเชื่อเนี่ยเขาก็ยังขยายได้ราวๆสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ทั้งระบบเนี่ย ขยายได้ประมาณปีละ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็พยายามจะ ลงทุนในกลุ่มธนาคารพวกนี้นะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยว่าถ้า วี เอ็น Index จะขึ้นเนี่ยกลุ่มธนาคารต้องเป็นตัว lead นะครับเพราะว่ากลุ่ม Financial เนี่ย cover เกือบประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งดัชนี นะครับ ในขณะที่กลุ่มที่สองเนี่ยกลุ่มพวก retail ที่เป็นค้าปลีกหรือว่าสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยเราก็พยายามจะเลือกกลุ่มบริษัทที่ ผลประกอบการเนี่ยยังโตดีอย่างต่อเนื่องนะครับผู้บริหารต้องค่อนข้างมีศักยภาพในการพาบริษัทเนี่ยรอดวิกฤตที่เรื่องของการความอ่อนแอของ demand ในการบริโภคที่มันอ่อนลงในในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับก็ก็จริงๆมันก็จะมีอยู่อยู่หลายบริษัทเหมือนกันที่ตัวบริษัทเองไม่ได้มีปัญหาในการที่จะ operate ในณปัจจุบันแล้วก็ยังสามารถขยายธุรกิจได้ได้อย่างต่อเนื่องกัน
ค่ะ แสดงว่าบริษัทก็ยังทาง Asset Plus ก็ยังชอบในส่วนของ sector การเงิน แล้วก็ sector กลุ่มการบริโภคเป็นหลักอยู่นะคะ ค่ะ เอ่อ เดี๋ยวจะขอถามในส่วนที่ เอ่อ การเข้าไป Company Visit นิดนึง เพราะว่าทางนี้เนี่ย เอ่อ เป็นการลงทุนตรงซะเยอะ เพราะว่าเท่าที่ฟังจาก Fund Manager มานี่บอกว่าการเข้าไป การเข้าถึงข้อมูลของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เวียดนามเนี่ย มันเข้าถึงยากจริงหรือเปล่าคะ เพราะว่าเป็นภาษาเวียดนามซะเยอะ แล้วก็ทางนี้มีวิธีการยังไงที่จะเอาข้อมูลและรายละเอียดมาศึกษาหรือว่าไป Company Visit ยังไงเพื่อให้ได้ข้อมูลในเชิงลึกในเรื่องของการเจาะลึกการลงทุนแต่ละบริษัทนะคะ
ครับคืออย่างปกติถ้าถ้าอย่างช่วงนี้ครับสถานการณ์กลับมาเป็นปกติแล้ว ทางทีมก็จะไปสลับกันไปประมาณ สามถึงสี่ ครั้งต่อปีนะครับก็คือจบทุกๆ quarter ทุกๆไตรมาสเนี่ยก็พยายามจะเดินทางไปเจอกับผู้บริหารในในเพื่อเพื่อไปเจอในในใน เจอกับเขาเป็นเป็น meeting หนึ่งอ่า one on one นะครับแล้วก็ ถ้าถามว่าเอ๊ะแล้วเราคุยกันคนภาษาแล้วจะคุยยังไงนะครับซึ่งส่วนใหญ่ถ้าบริษัทที่ เขาเรียกว่าเตรียมตัวหน่อยนะครับแล้วก็ต้องการที่จะ โปรโมทบริษัทเขาให้เป็นที่รู้จักดูมีความมีมีความเป็น professional มีความเป็น standard เนี่ยเขาก็จะมีบุคลากรที่สามารถที่จะสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับถ้า บริษัทไหนที่เราลงทุนแล้วสื่อสารยากหน่อยส่วนใหญ่เราก็จะมี มีล่ามคอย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 ล่ามภาษาเวียดนามเป็นภาษาอังกฤษให้เรา นะครับอันนั้นก็จะจะเป็นในส่วนของตัว Company Visit แต่โดยปกติแล้วจริงๆเนี่ยถ้าถ้าไม่ได้เราไม่ได้ไปที่เวียดนามนะครับเราก็จะมีการทำพวก Zoom Zoom Call หรือว่าตัว Microsoft Teams เนี่ยกับทาง บริษัทที่ที่เวียดนามอยู่แล้ว ตามตามตามอีเวนต์ตามต่างๆว่าถ้าเกิดช่วงไหนมี issue อะไรกับเกี่ยวกับบริษัทเนี่ยครับเราก็พยายามจะอัปเดตกับบริษัทที่เราลงทุนอยู่เรื่อยๆครับ
ค่ะ แสดงว่าเรื่องของการ Company Visit เรื่องการเข้าถึงข้อมูล ทาง Asset Plus มองว่าไม่ได้เป็นประเด็นที่ จะในเชิงลึกที่จะเข้าถึงข้อมูลได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับเราพยายามจะรู้ให้เท่ากับคนที่นู่นนะครับซึ่งเอ่อเราก็จะพยายามจะแกะข้อมูลในเชิงของพวกเอ่อการเงินหรือว่าเรื่องของ Fundamental เนี่ยโดยการที่ทั้งทำ Channel Check ฝั่งขาของคนที่อยู่ on the ground นะครับให้ทางเอ่อเซลล์หรือเป็นคนที่เป็นเวียดนามเนี่ยไปไปคอยหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าถ้าเกิดถามจากบริษัทได้ตรงเองเราก็จะเราก็จะทำนะครับ
ค่ะ ถ้ามองในระยะกลางระยะยาวแล้วเนี่ย มีคำแนะนำยังไงสำหรับนักลงทุนคะ ในส่วนของ Asset Plus เราควรจะรอให้ทุกอย่างมันคลี่คลายก่อน
ครับ
เอ่อ ไตรมาสสอง เหมือนที่ทางคุณกมลยศแนะนำ หรือว่า เอ่อ นักลงทุนที่เห็นโอกาสควรจะเข้าสะสมเวียดนามได้หรือยัง ราคานี้ถูกแพงยังไงค่ะ
ครับ คือตอนนี้นะครับเอ่ออย่างอย่างที่เรียนก็คือเวียดนามเนี่ยตอนนี้ตลาดหุ้นผมผมเรียนตามตรงว่าค่อนข้างเปราะบางนะครับ เปราะบางในเชิงไหนก็คือว่าเปราะบางในเชิงที่ค่อนข้าง sensitive กับข่าวที่เกิดขึ้น รายๆวันนะครับตลาดหุ้นเนี่ย volume trade ก็ก็ลดน้อยลง พอลดน้อยลงเนี่ยมันมีโอกาสที่ว่าบางวันเราเห็นหุ้นลบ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 ทั้งวันเนี่ยตอนปิดปิดบวก หรือว่าบวกมาทั้งวันตอนปิดปิดลบอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็คือค่อนข้างที่จะเปราะบางนะครับ ทีนี้ถามว่าเปราะบางด้วยด้วยสถานการณ์ณปัจจุบันตามข่าวเนี่ยก็ทำให้ตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะผันผวนนะครับเอ่อทีนี้เราเลยคิดว่าปัจจุบันเนี่ยผันผวนแต่ผันผวนอยู่ในกรอบที่ แคบๆประมาณสัก หนึ่งร้อยจุดแถวๆสักประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนี่ยยังอยู่ในกรอบนี้นะครับซึ่งผมคิดว่าเอ่อ end game หรือว่าตัวสิ่งที่จะจุดประกายให้ตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยกลับมา โดดเด่นอีกครั้งแล้วก็ มีสภาวะที่ที่กลับมาสดใสมากขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นในช่วงไตรมาสสองไตรมาสสามอย่างที่ผมเรียนนะครับ ช่วงนี้ระยะสั้นผมคิดว่าเรายังคิดว่าเราให้เวียดนามเนี่ยเป็น trading market อยู่ กรอบก็คือจะอยู่แถวสักประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับก็ถ้าถ้าลูกค้ามี nature ที่ชอบ trading หน่อยก็แถวแถวหลุด หนึ่งพัน ลงมาหรือ หนึ่งพัน ต้นๆก็อาจจะเป็นซื้อนะครับขึ้นไปสักแถวประมาณสัก หนึ่งพันหนึ่งร้อย ขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะเป็นขายนะครับแต่ว่าถ้าในช่วงระยะกลางขึ้นไป หก เดือนถึงสองเดือนขึ้นไปผมคิดว่า เป็นเป็นซื้อแน่นอนนะณเลเวลณปัจจุบันนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยจริงๆถ้าดูค่า พี อี เวียดนามเทรดอยู่แล้วสักประมาณเก้า เก้าเท่าเองนะครับก็ถือว่าค่อนข้างถูกนะครับอย่างที่เรียนว่าทุกทุกปีที่ผ่านไปเนี่ย กำไรของบริษัทจดทะเบียนเวียดนามเนี่ยจะโตราวๆสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงว่าค่า พี อี เนี่ยมันก็จะปรับลดลงลดลงเรื่อยๆถ้าตัวดัชนีมันไม่ปรับขึ้นนะครับผมเลยคิดว่า แถวๆสัก หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดเนี่ยเอ่อ หนึ่งพัน กลางๆเนี่ยก็ก็รับข่าวไปไปค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันครับ
ค่ะ สำหรับคนที่เทรดสั้นๆนะคะ ทาง Asset Plus ก็บอกว่าสามารถที่จะเล่นในกรอบที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ได้นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ระยะกลางระยะยาวในระดับราคาที่ขนาดนี้นะคะ พี อี แค่ระดับ เก้า นี่ก็น่าสนใจที่จะเข้าไปทยอยสะสมได้นะคะ ก็เราก็รอข่าวดีของเวียดนามอีกหลายๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอัปเกรดขึ้นเป็น Emerging Market ซึ่งดูเหมือนว่า จะยังไม่เกิดขึ้นไวใช่ไหมคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ
อ่ายังไม่ไวครับยังไม่ไวผมว่าอ่าตอนนี้เนี่ยต้องมีหลายเรื่องให้เขาจัดการ อ่าซึ่งเป็นปัญหาอ่าแบบที่ต้องจัดการอย่างรวดเร็วนะครับทำให้อ่าเรื่องของการอ่าแต่งตัวเข้าสู่อ่า เอ็ม เอส ซี ไอ Emerging Market เนี่ยอาจจะต้องยังต้องรอออกไปอีกนะครับอย่างน้อยสามปีครับพี่ลี
สาม ปีเหรอคะ โอ้โฮนานเลย
อย่างน้อยครับอย่างน้อย <chuckles>
ถ้าอย่างงี้ ถ้าอย่างงี้ตอนนี้ปัจจัยที่จะมาสนับสนุนให้เวียดนามเติบโตก็คงเป็นเรื่อง อ่า ภาพใหญ่ทางเศรษฐกิจเรื่อง จี ดี พี growth ใช่ไหมคะ แล้วก็การบริโภคในประเทศ
ครับ
แล้วก็ เอ่อ เรื่อง เอ่อ เอฟ ดี ไอ ซึ่งดูเหมือนจะเข้ามาอย่างต่อเนื่องในเวียดนามก็ยังเป็นปัจจัยบวกอยู่ แต่ปัจจัยลบในเรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย์ เรื่องการกำกับดูแลของรัฐบาลก็ดูจะกดๆเวียดนามอยู่ตลอดเวลานะคะ คุณกมลยศ ก็ดูเหมือนว่า
ครับ
เอ่อ ในเรื่องของนักลงทุนรายย่อยตอนนี้สัดส่วนก็น่าจะหันไปฝากเงินกันเยอะขึ้นหรือเปล่าคะ คนที่อยู่ในตลาดก็ดูเหมือนจะน้อยลงทำให้ เอ่อ สภาพคล่องของตลาดก็ดูน้อยลงนะคะ ซึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้หุ้นเวียดนามยังไม่ไปไหนในช่วงนี้นะคะ ก็ เอ่อ ฝากทิ้งท้ายไว้สักนิดนึงค่ะ ก่อนที่เราจะ เอ่อ จบในเรื่องของการคุยในเรื่องวันนี้ค่ะ
ครับดีครับเอ่อผมฝากข้อคิดไว้นิดหนึ่งก็คือว่าเอ่อถึงแม้ว่าในในช่วงระยะสั้นๆเนี่ยมันมีแต่ข่าวร้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าตลาดตราสารหนี้อ่าภาคอสังหาภาคธนาคารเนี่ยแต่ลองลองดูนิดหนึ่งก็คือว่าเอ่อ backdrop ของเศรษฐกิจของเวียดนามเนี่ยยังยังแข็งแกร่งนะครับเอ่อถ้าย้อนไปกลับไปสิบปีอ่าแล้วกลับมาดูปัจจุบันเนี่ยเวียดนามเนี่ยเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นมามากนะครับเอ่อแล้วก็ถ้าลองไปดูในรายข้อมูลเนี่ย นักลงทุนสถาบันต่างชาติเนี่ย ตั้งแต่ช่วงครึ่งหลังปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ยยังเป็น ซื้อสุทธินะครับนั่นหมายถึงว่า ถ้าเราคิดแบบง่ายๆคือว่าเขาก็น่าจะวิเคราะห์ในเชิงลึกระดับหนึ่งที่ว่า เวียดนามเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีปัญหาในระยะสั้นๆเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง สามสี่ อย่างที่ผมพูดขึ้นมาเนี่ยแต่ว่าก็ไม่น่าจะกระทบในเชิงของปัจจัยพื้นฐาน ภาพรวมของ เศรษฐกิจนะครับซึ่งอย่างเนี้ยผมคิดว่าแล้วประจวบกับเหมาะว่าตอนนี้เนี่ยราคาหุ้นเนี่ยถูกมากนะครับทำให้ผมคิดว่ามันก็ยังเป็นอีกเสน่ห์หนึ่งซึ่งดึงเงินลงทุนต่างชาติเนี่ย เข้ามาในประเทศอยู่เรื่อยๆนะครับผมก็เลยคิดว่าก็น่าจะเป็น timing ที่ดีสำหรับคนที่อยาก มี exposure อยู่ในการลงทุนอยู่ในเวียดนามนะครับ
ค่ะ ก็ชัดเจนนะคะสำหรับคำแนะนำในวันนี้นะคะว่านักลงทุนที่มองเห็นโอกาสของตลาดหุ้นที่เติบโตแล้วก็ราคาถูกนะคะ วันนี้ตลาดเวียดนามก็เป็นอีกตลาดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็ขอบคุณคุณกมลยศมากมากๆเลยนะคะสำหรับข้อมูลในวันนี้นะคะ พวกเราก็กระจ่างขึ้นมาเยอะนะคะในสถานการณ์ที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ในเวียดนาม แล้วเราก็คิดว่าทุกอย่างก็คงจะคลี่คลายไปได้ แล้วก็ในไตรมาสสอง ไตรมาสสามนี้เราก็เห็นความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ทางคุณกมลยศและทีม Asset Plus ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ